ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกัน ในวันที่ 22บ่พี่น้องบ่ได้เบิ่งมื้อบ่แม่นนี่ จำมื้อบ่ได้พี่น้อง ว่าเสียงว่าก็ได้ ก็ มาทักมาทายกัน ยามเช้าพี่น้องก็ มีข่าวสารทาง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะ ก็เลย ให้มาหลายมื้อละมา 2-3 มื้อแล้วพี่น้อง บ่มีโอกาสได้ลงคลิป ก็เพิ่งได้มีเวลาลงตอนเช้าเลยพี่น้อง เช้าวันใหม่วันอาทิตย์ ยากหลาย ย้ายหม้องอีกแล้วพี่น้อง แปลกหูแปลกตาบ่ มาอยู่ข้างนอกแล้วย้ายอยู่ข้างนอกย้ายหม้องปานกบเนาะพี่น้อง มันคือว่านั่นล่ะ ไป เฮ็ดงานดีบ่เขาเจ้าก็เลยย้ายดู๋ ย้ายมาอยู่ข้างนอกแล้ว เราก็ มาเว้ากันเรื่องหวย ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ แต่ว่าเที่ยวก่อนเนี่ยบ่ได้ลงให้พี่น้อง แต่ว่า มันก็จั่งใดล่ะ เห็นมันบ่เข้างวดนั้นเนาะ แต่ว่างวดนั้นเพิ่นก็ให้อิหยังมา เพิ่นก็ให้6มาเดะ บัดนี้งวดหลังมาอีกที่ว่ามันออก44น่ะ เพิ่นก็ให้4มาเดะพี่น้อง ก็บ่ได้นำเสนอเลยครับ มันหลุดงวดนั้นก็เลยบ่สนใจเลยเนาะที่ว่าให้สูตรมันบ่มาแหมพี่น้อง ก็ผิดแค่งวดเดียวเดะ แต่ว่างวด ให้4มานี่ ก็ค่อนข้างแม่นอยู่ แต่ว่าก็พลาดที่ตามๆมาพลาดงวดเดียวแหมพี่น้อง งวดที่ว่ามันออก64หั้นน่ะ เพิ่นก็ให้6มา มันก็เข้าอยู่แต่ว่า บ่ได้นำเสนอ ก็เลยว่ามันเข้าอยู่ มันก็เป็นบางงวดเดะพี่น้อง มันก็เป๊ะๆอยู่พูดถึงนะ ก็เลย เอ๊ว่ามันทรงเข้าท่าเดะมันสิได้เล่น รู้ว่าเล่นทิศทางใดเนาะพี่น้อง ก็มีเสียงอั่นพัดลมจักหน่อยเด้อพี่น้องมันก็สิเป็นหนวกหูบ่น้อ ก็พัดลม บ่เปิดพัดลมบ่ได้ร้อนอยู่ข้างนอกแดดจ้าเลยพี่น้อง เลยฟ้าวตื่นแต่เช้ากินกาแฟแล้วก็ มาลงคลิป ให้พี่น้อง FC ได้ไปเบิ่ง ไปเปรียบเทียบ เลขมักเลขชอบบ่ แต่ว่า ตามกระแสเนาะพี่น้อง กระแสนี่ก็ศูนย์คือมาแรงคักแท้พี่น้องมันสิแม่นอยู่บ่ เขาเจ้าว่าศูนย์ว่าซั่น แต่ว่าระวังแต่มันออกตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่างวดนี้ เพิ่นให้ศูนย์เด้อพี่น้อง ให้ศูนย์ รองเจ็ดเด้อ ศูนย์รองเจ็ด แต่จักสิรองบ่รองล่ะมันสิออกมาก็ได้ คือสิจับใส่กันโลดบ่พี่น้อง ศูนย์ก็ศูนย์หยัง มันก็สิมีเอาที่เซียนสิจับให้เนาะ ที่คิดว่าอยู่เนี่ย ตามกระแสหั่นล่ะเฮาก็ ซื้อติดไว้คือ เพิ่นซื้อกันนั่นล่ะเนาะพี่น้องเฮาก็ มันสิมีอยู่ ที่ซื้อได้เนี่ย มี0 08 07คันมักก็04เนาะพี่น้อง คันมัก ตามกระแส04มัน05ผู้ใดมักก็เอาแต่ว่ามันไปติดตัวดับก็เลยบ่จับคู่ให้ ติดตัวดับ บางเทื่อก็อยู่บางเทื่อก็อยู่อันแน่นอนบ่ได้ดอกพี่น้องแต่ว่าก็บ่อยากซื้อว่ามันมีตัวดับก็เลยบ่อยากซื้อ มันติดดับแต่ว่าพี่น้องมักก็ซื้อไปโลด ก็ซื้อ08 07 04เนาะพี่น้อง ก็เท่านั้นล่ะ ถ้าหลักเจ็ดเนาะ หลักเจ็ดนี่ก็ ให้เป็น74 78แล้วก็ ท่านสงสัย75ก็เอาไว้นำก็ได้75มันย้านดับบ่อยู่เนาะพี่น้อง มันก็บ่มีแนวแน่นอนจักอย่างดอก เพิ่นก็เอาลงวัตถุรูปอยู่เฮาก็ พิจารณาเอาแล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเนาะ ก็ เบิ่งเอาคือว่าหวยสัญจรบ่พี่น้อง สัญจร คือว่าสัญจรโคราชแม่นอยู่บ่ พี่น้องได้ยินข่าวสาร มาตรงกันบ่ มี FC อยู่ใน LINE เพิ่นพิมพ์มาบอกว่า ไอ้หวยสัญจร สัญจรโคราชว่าซั่น แต่ว่าทางเซียนก็บ่ฮู้ดอก ได้ยินเพิ่นว่ามาเนาะ ก็ เฮาเล่นก็ระวัง สัญจรเนี่ยอันตรายอยู่ ระวัง งวดนี้ เทิงย้านเป็นเลขหามพี่น้อง มันย้านเป็นเลขหาม มันสิบ่เบิ้ลศูนย์บ่เพิ่นว่าฟันศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่พี่น้อง มันสิบ่เป็น808พุ่นบ่808 404จั่งซี้ก็ได้เด้พี่น้อง ซื้อไว้นำ404หรือเบิ้ลหน้าบ่004จั่งซี้008จั่งซี้ก็ได้007จั่งซี้ก็ได้พี่น้อง ซื้อติดไว้นำคิดว่าได้มันอันตรายอยู่ ถ้ามันมาตามกระแสดีเลขวิ่งเพิ่นผู้ใหญ่ใจดีก็ค่อนข้างสิแม่นอยู่พี่น้อง เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้เพิ่นก็ให้มา0รอง7เด้อพี่น้อง ฟังเอาเองก็ไปเบิ่งหลายๆอาจารย์เปรียบเทียบตัวใดมันค่อนข้างสิมาแรง เราก็ ไปพิจารณาเอาเนาะ ก็บ่มีหยังหลายก็มาฝาก หวยผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้ ก็ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่ง มันก็บ่มีไผรู้จักคนเนาะ เราก็ ซื้อติดไว้ ตามเพิ่นน่ะพี่น้องหรือเราสิจับคู่ใส่กันโลดแล้วเด่นกับรอง ก็เป็นไปได้พี่น้องมันอิหยังก็เกิดขึ้นได้หมดนั่นล่ะเนาะ ก็นั่นแหละก็ถือโอกาส ย้านบ่มี เวลาลงคลิป ก็ค่อนข้างสิยุ่งจักหน่อยพี่น้องงานการเนาะ งานอาชีพนี้มันก็มีเวลาน้อยอยู่ บ่ค่อย เวลา บ่มีคืองานพวก อื่นๆเนาะอันนี้มัน ค่อนข้างเวลามันสิได้โดนกว่า ของเพิ่นนี่ งานปกตินี่คือออก8เนาะ8ชั่วโมง แต่ว่าเป็นรปภ.นี่ก็12เด้อพี่น้องค่อนข้างสิหลายอยู่เวลา เราก็ หาเวลามาอัดคลิปลงคลิปก็เฮ็ดไปเฮ็ดงานไปเนาะก็ ถือโอกาสว่างก็ มานำเสนอ พี่น้องก็ บ่มีหยังหลายก็สุดท้ายนี่ก็ ให้พี่น้อง FC แฟนช่อง มีโชคมีหมาน ถูกหวยรวยเบอร์สุผู้สุคน ใช้หนี้ใช้สิน ถูกหวยปังๆสุผู้สุคน ครับสวัสดีครับ